สวัสดีครับ มื้อนี้มาพ้อกับ กอบสายลุยอีกคือเก่าเนาะครับเนาะ มื้อนี้กอบสายลุยกับพาพี่น้องมาเข้าป่า คือเก่าครับหาเห็ด มื้อนี้กอบสายลุยก็มากับสาวเปียวครับผม
สวัสดีจ้า
มื้อนี้มาซอยกันลุ้นนะครับเด้อว่ากอบสายลุยนี่สิหมานบ่พี่น้อง ไปรับชมกันเลยครับ
เมื่อวานนี้เปลวสายลุยมาว่าผู้เดียวหมานจ้ะ เมื่อวานนี้สอง กระตา
มื้อนี้ไปเบิ่งกันเลยครับไปลุ้นซอยกันเด้อ
ไอ้ ดอกแรกแหกหมานจ้ะ
อ่าพี่น้องดอกแรกแหกหมานครับ
เห็ดผึ่งนกยุงจ้ะ
นะครับ อีจุ่มๆครับงามงาม
โอ้ยของนั่นอีก
เอ้า มีหอดเห็ดละโงก
เห็ดละโงกของ
เห็ดละโงกเหลืองเห็ดละโงกเหลืองพี่น้อง โอ้ยสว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 ย เห็ดละโงกเหลืองครับ
ไป ไปลุ้นต่อเลยฮะ
ครับเอาอีกแล้วครับพ่ออีกแล้ว สาวเปลวพ่ออีกแล้วพี่น้อง
เห็ดเพิงเขาจ้า
โอ้
อุ้ยเบิ่งลูกมัน
ย
นี่
ยั่วๆจ้า
สวยจ้ะ
โอ้ยหมาข้างนอกพี่น้อง แกงนี่มันคือ
ขาใหญ่โอ้ย
แกงนี่คือสิหวานจ่วยๆเนาะ
เห็ดเพิงเขา
เอ้ย
ดอกสวยๆเลยเนาะเนาะ
คุณนะ งามคักพี่น้องเอ้ย พ่ออีกแล้วพี่น้องไข่บัดนี่ ไข่
ก็
อืมสาวเปียวเอิญอย่างน้อยพี่น้อง
มานี่
อืมฟาดพี่น้อง
เร็วๆวะ ไป
พูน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  อุ้ย อย่างงามเลยพี่น้องเอ้ยเสาไฟฟ้าแรงสูงพี่น้อง
ขอปาดก่อนเด้อ
อืมปาดเลยสาวเปียว อืม อืม แต่สวรรค์เนาะพี่น้องเนาะ
เคลียร์ปุ๊บไว้เกิดอีก
โอ้ยเบิ่งเนี่ยหมู่เดียว
เมียนโอ้ยหัวหลุด
โอ้ยเดี๋ยวกาวตาสร้างติดไว้อีกเด้อ
สวยหน่อยเนาะ
งามครับพี่น้องเอ้ย
กำลังพอเป็นหมูจังสิล่ะบัดนี้
คุณนะ
เดี๋ยว ขออนุญาตเก็บไว้บัดนี้
นี่แหละครับหมู่สองครับ
อ้าย
อืม เอา
เข่าขาใหญ่
พ่ออีกแล้วบ้าที่ นี่ เนี่ย พี่น้องเอ้ยคุณนะ
ดอกใหญ่หลาย ขอเก็บก่อนเด้อ
เอาอีกแล้วพี่น้องพ่ออีกแล้วครับ
จ้าเอ๋
งามข้างเนาะเสาไฟฟ้าแรงสูงเดียวพี่น้องเอ้ย
อันนี้อีกทีนึง
อืมเป็นกำลังไง
อ๋อมันอยู่น้ำหินของ
อยู่ในหินเลยพี่น้อง
โอ้ยหัวหลุด
หัวหลุดซ้ำโอ้ยสาวเดียวจะเขียนอีหยัง <laughs> ลูกกาวตาสร้างตัวเลยนั่น
ซื้อใหม่
ลูกกาวตาสร้างติดเด้อ
มาเอานี่อีก มาอีก
ใส่กับสาวเปียว เอาอีกระบาดที่พี่น้อง มาพี่น้องเอ้ย สวยๆทั้งนั้นเลยครับ
เห็ดผึ่งนกยุงน้อยเนาะ
งามคักเนาะ
แมน สวยมากมากสวยเหมือนคนเก็บอะ
อืม พูดนะครับพี่น้องพูดคนเก็บเบิ่งไง
<laughs> สวยเหมือนคนเก็บเลยนี่
ไปครับพี่น้องลุยกันต่อครับผม
ไป
พี่น้อง พออีกแล้วครับ นี่นะดอกบักใหญ่เลยพี่น้อง สาวเปียวนำเลยสาวเปียว
เห็ดเผิ่งเขาขาใหญ่ตัวนี้อ่ะ ว้าว
งามคักงามเนี่ยพี่น้อง ดอกใหญ่พร้อม
สวยนี่
มีอยู่บ่มีอยู่บ่เคลียร์เบิ่งกันนะ
อืม โอ้มี
นี่ไปลุยต่อพี่น้อง เอาครับเอาอีกแล้วครับพ่ออีกแล้ว สาวเปียวพ่ออีกแล้วพี่น้อง
เห็ดเผิ่งเขาจ้า
โอ
อุ้ยเบิ่ง้ลูกมันนี่
ย ยั่วๆจ้า
สวยจ้ะ
โอ้ยหมาข้างนอกพี่น้อง แกงนี่มันคือ
ขาใหญ่โอ้ย
แกงนี่คือสีหวานจ่วยๆเนาะ
เห็ดเผิ่งเขา
เอ้ย
ดอกสวยๆเลยเนาะไอ้เนาะ
คุณนะ งามคักพี่น้องเอ้ย
เห็ดเผิ่งจ้าพี่น้อง โอ้ยอันนี้โอ้ยนี่มันเน่า
โอ้ยสดเน่าพี่น้องเอ้ยเอาไว้โดนไรพี่น้อง คุณสาวเปียวเชียเบิง
อันนี้ ทีนึง
สวยๆงามๆเลยครับ
เพิ่งเขา
นี่
โอ้ยอันนี้อยากเน่าล่ะบ่เอาดอก
เน่าปล่อยเพิ่นปล่อยเพิ่นให้เพิ่น
เอาไว้เป็นเสื้อ
เป็นเสื้อเป็นแนวไปเฮาเฮาจังได้หาง่าย
อันนี้ดอกนึง
เฮ้ยสาวเปียว
อืมโอ้ยนั่นอีกนั่นอีกนั่นอีกเปิดออกใบตองนั่นอีก
เอาดอกนั่นก่อนสาวเปียว จังมาเปิดให้พี่ให้น้องเบิ้ง สาวเปียวมาครับครับ นั่น เหมาะเหมาะงามงามครับพี่น้อง ส่วนหนา แกงเนาะ
บ่มีอีกบ่ <laughs> ไปแกงเห็ดเผิ่งมื้อนี้
ใช่เฮาลุย
โอ้ยเผิ่งหางนกยูงก็สวยแท้
คุณนะพี่น้อง
โอ้ยเอาเสือมันไว้เนาะ เนี่ย
คุณนะป้าดงามครับพี่น้องเอ้ยแต่สวรรค์เนาะ
มีดอกเดียวนี่บ่อ้าย
ไปเฮา พี่น้องพี่ครับเห็นอีกแล้วครับดอกนึงครับ มาสาวเปียว
ใส่ละอ้าย
นี่สาวเปียวนี่สาวเปียว
ใส่ โอ้พี่พี่พี่
ปูน เพิ่นอยู่ ใส่ห้องไม้เป็นตัวเย็นคือหยังนี่
ว้าว สวยจังเลย
คุณนะ
ว้า
งามครับพี่น้องเอ
มึง้เนี่ย
ยคุณนะบักใหญ่เลยพี่น้อง
ดอกเหลืองอุ้ยเลย
โอ้ ย
บ่มีเพื่อนอีกบ่
ได้ครับ
จ้าเอ๋
พอแล้วพี่น้องเห็ดดอกงูมาที่นี่พี่น้อง
เจอแล้ วหาตั้งโดนตั้งนาน
เบิ่งได้ครับ คุณนะ จักดอก หนึ่งสองสาม
หนึ่ง
สี่
อ๋อ
กับไข่หนึ่งครับ
มันอันนี้เนาะ อ๋อไข่กะสิ เปื่อย <laughs> ไข่เปื่อย
ไข่นะพี่น้อง
มันไข่หน่อยวะ เรางูเปียง กิ่มคักๆกันนะ หักซะเนาะมีด อ๋อ
พุ่น
มูนี่
มูนี่ตัวไหน
สี่จุ่ม
พุ่นแล้วเพิ่น
ไข่หนึ่ง
ไปครับลุยต่อครับ
<laughs> มานี่เร็วๆ
เอาอย่างน้อยพี่น้องมานี่ครับเดียว ปาดอย่างไงเลยพี่น้อง
โอ้ดอกบักไงเอาโอ้ยหัวหลุด นี่อีกดอกหนึ่ง
คุณนะ อย่างไงเลยพี่น้องเปิดคืออยู่
โอ้
โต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 พุ่นนะ
เบิ่งขาว อืม
เฮ็ดเพิ่งยังก่อสาวเปียว
เห็ดผึ่งเข่าขาใหญ่จ้ะ
ปาด ของเสียบด้วยนี่
สุดยอดไปแกงนี่หวานเด้นี่จ้ะ หวานมากเลย
ไปเข้า หาหาอีกเข้า เอาอีกแล้วพี่น้องพ่ออีกแล้วครับ
จ้าเอ๋
งามข้างเนาะเสาไฟฟ้าแรงสูงเดียวพี่น้องเอ้ย
เอานี่อีกทีนึง
อืมเป็นกำลังไง
อ๋อมันอยู่น้ำหินของ
อยู่ในหินเลยพี่น้อง
โอ้ยหัวหลุด
หัวหลุดซ้ำโอ้ยสาวเดียวจะเขียดอีหยัง <laughs> อยู่กาวตาสร้างตัวเลยนั่น
ซื้อใหม่
อยู่กาวตาสร้างติดเด้อ
มาเอานี่อีก มาอีก
เฮ้ยละสาวเปียว เอาอีกระบาดที่พี่น้อง พี่น้องเอ้ย สวยๆทั้งนั้นเลยครับ
เห็ดผึ่งนกยุงน้อยเนาะ
งามข้างเนาะ
แมน สวยมากมากสวยเหมือนคนเก็บอะ
อืม พูดนะครับพี่น้องพูดคนเก็บเบิ่งไง
<laughs> สวยเหมือนคนเก็บเลยนี่
ไปครับพี่น้องลุยกันต่อครับผม
ไป พี่น้อง
พอแล้ววันนี้เฮ็ดเฮ็ดเผิงครับ
ผึ่งทองคำ
สวยๆเลยบัดนี้
โอ้ย
โอ้ต้นขาหลุดดึงแห้งลายสาวเปียวกันได้ อย่างงามเลยครับโอ้เลี้ยงอุยหุยครับ
สวยมาก สองจุ่ม
ไปเฮา
พุ่น ขาวขาวอยู่พุ่น
ไปละสาวเปียว ไปน้ำนะ
เออเออเออ
ตายละ สาวเปียว ไปละพี่น้องอู
โอ๊ย้โอ๊ยลง้
โอ ของขาละพี่น้อง พูดนะ พูด อย่างงามพี่น้องเหมาะพี่น้องจังสิ พูดนะเอ้ย คือสิอำลำอำลำเนาะ ไปครับรุ่นกันต่อครับผม
ปะ
ครับผมก็มาเบิ่งผลงานกันเนาะครับ ผลครับพี่น้อง
นี่จ้า
สวดจุบกลุ่มคือเราหมาน
เฮ็ดผึ่ง
ผลหมานพี่น้อง
เฮ็ดผึ่งเนาะเนาะส่วนมากเฮ็ดผึ่ง
ครับ
เฮ็ดเฮ็ดละโงกจะบ่ค่อยหลายจ้ะ
แมนครับผม จังใดก็อย่าลืมนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำครับ ในช่อง YouTube ครับผมกอบสายลุยครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวกอบกับสาวเปลวขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับเด้อ
พ้อกันคลิปหน้านะจ๊ะเนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย ไปกลับบ้านสาวเปลว
ไป